สวัสดีครับผมนัทนะครับจากช่อง Number9Option นะครับก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับทุกวันพุธเนาะพุธนี้นะครับเราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทำกำไรทุกวันเป็นไปได้ไหมนะครับซึ่งคอนเทนต์นี้เนี่ยผมได้มาจากประสบการณ์ตัวเองนะครับแล้วก็คนรอบข้างแล้วก็ในกลุ่ม VIP เนี่ยก็ได้พูดคุยกันนะครับว่าเฮ้ยทำกำไรทุกวันเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะครับซึ่งผมก็ได้ไปเก็บเกี่ยวมาแล้วว่ามันมีทั้ง2 choice ครับว่าเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้เนาะก็มีอะไรบ้างนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้นะครับก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยผมฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดแชร์ไปให้ทุกคนได้เห็นเนาะแล้วก็กดติดตามช่อง Number9Option ของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเนาะโอเคเมื่อกดแล้วเนี่ยก็ไปรับชมเลยครับ ครับผมก่อนที่เราจะไปรู้ทฤษฎีแล้วก็รู้ปฏิบัติเนี่ยเรามาเริ่มอันดับแรกกันก่อนก็คือตั้งค่ากราฟนะครับมาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกนะครับเราจะตั้งค่าประเภทกราฟเนี่ยเป็นแท่งเทียนครับ ต่อไปนะครับ time frame เราจะตั้งค่าเป็นที่1นาทีนะครับ เครื่องมือกราฟิกก็คือ ตีเทรนต่างๆครับเทรนลงนะครับ ตีแนวรับแนวต้านนะครับผมตรงนี้ก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับตัวชี้วัดเราก็ต้องเลือกครับเป็นยอดนิยมนะครับแล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ย กดเข้าไปเลยครับ พอกดแล้วเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะเจอเป็นค่า14 SMA สีแดงใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนเลยครับตอนนี้ก็เป็นค่า 5 ส่วน SMA ตอนนี้ก็เป็น SMA ครับส่วนสีก็แล้วแต่ชอบเลยครับว่าเอาสีอะไรเนาะความหนาก็เลือกตามใจชอบได้เลย กดสมัครใช้งานแค่นี้นะครับเราก็จะได้ เส้นแล้วครับผมต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้ทฤษฎีเลยแล้วก็มาเทรดจริงกันเลยครับ มาครับผมการทำกำไรทุกวันเนี่ยและมีความเป็นไปได้ด้วยเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับก็คือต้องมีการจัดการเงินที่ดีครับอย่างเช่นนะครับผมมีอยู่ 1,000 บาทผมจะตั้งไปที่กำไร100 บาทแพ้100 บาทตรงนี้ครับเขาเรียกว่ามีการจัดการเงินแล้วนะครับต่อมาก็คือทำตามวินัยอย่างเช่นผมจะทำ100 บาทเนี่ย30 วัน ก็คือหยุดที่30 วันนี้นะครับแล้วก็ มีการเทรดกำไรแล้วหยุดเลยแพ้แล้วก็หยุดเลยนะครับตรงนี้คือทำตามวินัยเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็คือเป้าหมายไม่สูงมาก ตรงนี้เนี่ยสำคัญเลยนะครับก็คือหลายคนเนี่ยมีอยู่ 1,000 บาทนะครับอยากจะได้กำไรเยอะๆกำไร500 บาทกำไร 1,000 บาทอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ล้างพอร์ตได้ง่ายขึ้นนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำกำไรทุกวันนะครับแนะนำว่าเป้าหมายเนี่ยควรจะน้อยๆหน่อยอย่างเช่นกำไร50 บาทกำไร100 บาทอย่างเงี้ยมันอาจจะทำได้นานกว่าแล้วก็เทรดได้นานกว่านะครับก็ลองไปปรับปรุงกันดูเนาะแล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ยก็คือเทคนิคที่แม่นยำ ก็ตรงนี้นะครับเมื่อใครเทรดอะไรเนี่ยแล้วชอบเทคนิคไหนเนี่ยก็แนะนำว่าให้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับหาจุดเข้าจุดออกแล้วก็ วิเคราะห์ว่าแพ้เพราะอะไรชนะเพราะอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราแม่นยำเทคนิคแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถทำตามเป้าหมายได้ แล้วก็ทำกำไรได้ทุกวันนะครับผม ซึ่งผมก็ทำได้แล้วนะครับ คลิปก่อนผมก็ได้ลงเนาะว่าผมทำกำไรทุกวันเนี่ยทำยังไงเนาะ ก็คือเราก็เทรดไม่เยอะนั่นเอง มี1,000 บาทเทรด50 บาทเทรด100 บาท มีหมื่นเราเทรดพันเทรด500 บาท ตรงนี้ครับ แต่ถ้า บางวันเนี่ยเราอาจจะมีอยู่1,000 บาท แล้วอยากเทรดได้กำไรเยอะๆเลย 2-3,000 บาท แต่เสียแค่1,000 เดียว ตรงนี้ครับก็สามารถไปเทรดได้ แต่ต้องเป็นเงินเย็นนะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะ ต่อไปครับ ก็คือการทำกำไรทุกวันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เพราะอะไรครับ เรามาดูตรงนี้เลย ก็คือไม่มีการจัดการเงินครับ อย่างเช่นเราฝากไปปุ๊บ เราเทรดอย่างเดียวเลย ไม่มีการจัดการเงินว่าแพ้เท่าไหร่ ชนะเท่าไหร่หยุดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เกิดการ overtrade overtrade ก็ตรงตัวเลยครับ ก็คือเทรดมากนั่นเอง เทรดเยอะเกินไปนะครับ อาจจะทำให้เราล้างพอร์ตได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะกำไรมากไปเลยก็ได้นะครับ ก็อาจจะเกินเป้าหมายไปเนาะ ต่อมาครับคือเป้าหมายสูงเกินไป ตรงนี้เนี่ย อย่างเช่นเรามีอยู่ 1,000 บาท อย่างที่ผมบอกกำไร 500 บาทกำไร 1,000 บาทเนี่ย มันก็ล้างพอร์ตได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ประเด็นว่าคอนเทนต์วันนี้เราจะทำกำไรทุกวัน ถ้าเราตั้งเป้าหมายสูง เราอาจจะทำได้ไม่ทุกวันนะครับ อาจจะ 2-3 วันอาจจะล้างพอร์ต หรืออาจจะวันเดียวได้กำไรเท่าตัวไปเลย นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปปรับกันดูนะครับ ว่าเราจะเทรดแบบไหน ถ้าเทรดแบบห้าวๆ ทำกำไรแบบโหดๆนะครับ อาจจะฝาก1,000กำไร 2,000 แพ้ 1,000ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ แต่ถ้าเราทำคอนเทนต์แบบอยากจะเทรดทุกวันทำกำไรทุกวันเนี่ย เราอาจจะต้อง ตั้งเป้าหมายใหม่นะครับ อย่างเช่นมีพันเทรด100มีหมื่น เทรดพัน ประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ข้อสุดท้ายเลยก็คือเจอบ่อยมากสำหรับมือใหม่ ก็คือเปลี่ยนเทคนิคบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นเรามีเทคนิค SMA5 อยู่แล้ว เราเทรดปุ๊บแพ้ เปลี่ยนเทคนิค เป็นเทคนิคนี้ เทรดชนะแพ้ชนะแพ้แพ้อีก แล้วก็เปลี่ยนใหม่ ตรงนี้นะครับ มือใหม่เนี่ยก็ต้องปรับปรุงนะครับว่าเราควรหาเทคนิคที่เราชอบดีกว่า อย่างผมเนี่ยชอบ SMA5 มา 4-5 ปีแล้ว ผมก็ฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ชนะติดต่อกัน 10-20 ไม้ก็มี แพ้ติดต่อกัน 10-20 ไม้ก็มีครับ เราก็ต้องรู้ว่ามันเป็นอะไรเพราะอะไรนะครับผม เราจะได้หาจุดเข้าและจุดออกได้ โอเค ตรงนี้มาถึงตรงนี้ละ เราก็จะหาว่า เราจะแก้ไขอย่างไรดีนะครับ ถ้าเราทำกำไรไม่ได้ทุกวันเนาะ เราต้องเปลี่ยนแปลง mindset หรือเปลี่ยนแปลงการจัดการเงิน เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ มาดูตรงนี้เลย ก็อันดับแรกนะครับ คือต้องมีการจัดการเงิน ก็ถ้าเราไม่มีการจัดการเงินเนี่ย เราก็จะสเปะสปะครับ ก็คือมีไป มีตังค์ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะทำกำไรเท่าไหร่ แพ้เท่าไหร่นะครับถ้าเรามีการจัดการเงินปุ๊บ เราเขียนไว้เลยว่ามีทุน1,000 บาท ทำกำไร 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท แพ้ได้เท่านี้นะครับ แล้วก็มีการจด ไม่ว่าจะเป็น Excel หรือจะเป็นโน้ตหรือจะเป็นจดบันทึกในสมุดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้มีไว้นะครับ แต่นะครับถ้าใครอยากได้การจัดการเงินแบบนี้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่า MM2022 ครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ มีวันที่ให้ มีทุนให้ มีเป้าหมายให้ มี SL ให้นะครับทำได้เท่าไหร่ ทุนเท่าไหร่นะครับ ทุนบวกกำไรเท่าไหร่จำนวนไม้ชนะแพ้เสมอ ก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถไปลองโหลดและเล่นกันได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ คือทาง Number9Option เนี่ยเรามีแคมเปญเทรดวันละ 100 บาท ทุกวันนะครับ ก็คือ 30 วันเนาะก็บางเดือนเนี่ยเราก็จะมีแคมเปญแบบนี้นะครับ เพื่อเทรดไปด้วยกันนะครับ แล้วก็โชว์กันว่าเฮ้ยวันนี้ได้แล้วนะครับ100 บาทอย่างเงี้ย ถ้าใครสนใจอยากจะร่วมเทรดด้วยนะครับ ก็สามารถทักมา ทาง Facebook และ LINE ได้เลยครับ แล้วก็ทักมาว่าสนใจเรียนฟรีนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้ากลุ่มได้เนี่ยเราก็ต้องเรียนก่อนนะครับ เป็นเลเวล1เลเวล2เลเวล3ส่งการบ้านเสร็จปุ๊บผมก็จะพาเข้ากลุ่ม เป็นกลุ่ม Signal นะครับ กลุ่ม Signal ของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเจอสัญญาณปุ๊บแล้วกดเข้าซื้อขึ้นซื้อลงได้เลยนะครับ กลุ่ม Signal นี้มีไว้เพื่อฝึกฝนนะครับ เป็นภาคปฏิบัติ เพราะว่าเรามีภาคทฤษฎีก็คือเป็นคอร์สเรียน เลเวล1เลเวล2เลเวล3พอเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปปฏิบัติเองใช่ไหมครับ แต่ทาง Number9Option ของเราเนี่ยมีการปฏิบัติก็คือเป็นกลุ่ม Signal บอกว่าตรงนี้ขึ้นตรงนี้ลงนะ ถ้าใครมองต่างก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ในกลุ่มนี้ โอเคครับ ก็ประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ครับผมก็ต่อกันเลยก็คือข้อ 2 ต้องมีเทคนิคที่ดีนะครับ เทคนิคที่ดีก็คือผมชอบ SMA5 ผมก็จะฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ จนผมมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันสามารถทำเงินให้เราได้ละ มันสามารถทำให้เรามีกำไรได้ละ เราก็สามารถฝากเงินเข้าไปได้เลย แล้วก็ทำตามแผนเราได้เลยครับ โอเคครับ ก็ท้ายคลิปนี้นะครับ เราก็จะไปดูวิธีการใช้ SMA5 กันครับ ผมก็จะดึงมาจาก คอร์สเรียนนะครับ มาเพียงบางเนื้อหาเนาะเพื่อไม่ให้กระทบกับคนที่เรียนในคอร์สนะครับผมก็เป็นการแบ่งปันใน YouTube นะครับ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็สามารถกดไลค์ได้กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเรียนนะครับ ก็ทักมาใน LINE ได้เลยเนาะครับผมโอเคก็ไปดูกันเลยนะครับ ครับผมแล้วก็มาเริ่มเทรดเลยครับผมก็วันนี้เนี่ยใช้เทคนิค SMA5 นะครับแล้วก็เริ่มต้นด้วยที่ 2,000 บาท เราจะปั้นไปที่ 2,100 บาทนะครับก็คือกำไรวันละ 100 บาทนั่นเองเนาะก็ไม่ได้เอาอะไรมากเนาะ อันนี้นะครับก็เป็นคลิปในส่วนหนึ่งที่ผมทำกำไรทุกวันนะครับวันละร้อยละร้อยเนี่ยผมก็อัดไว้นะครับอัดไปด้วยส่งสัญญาณไปด้วยนะครับผมเพราะว่าออเดอร์นี้เนี่ยก็เป็น ในออเดอร์ของสัญญาณด้วย แล้วก็อัดคลิปด้วยนะครับ ก็ออเดอร์นี้นะครับสังเกตดูเส้น SMA5 เนี่ยชี้ขึ้นชัดเจนเลยครับเราก็แค่รอย่อลงมานะครับแล้วก็กดเข้าได้เลยนะครับแต่ออเดอร์นี้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะแพ้ได้นะครับเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันก็มีเส้น grid อยู่ แล้วก็อยู่บริเวณแนวรับแนวต้านด้วยก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็แพ้ไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาแก้ไม้ตรงนี้กันเลย ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะขึ้นไปต่อนะครับ คือขึ้นไปหาแนวต่อ เพราะว่าตรงที่ผมแพ้เนี่ยมันเป็นแนวนะครับ แล้วผมมองว่าเฮ้ยมันน่าจะขึ้นไปต่อ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ย เมื่อกราฟลงมาแล้วใช่ไหมครับ แต่เส้นเนี่ยยังลังเลอยู่ สังเกตดูเส้นครับ ถ้าเส้นโค้งลงก็คือลงยาว ขึ้นก็ขึ้นยาวลงยาวเลยสังเกตดูนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเส้นมันยึกยักบริเวณตรงนี้เนี่ย ผมมองว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของ sideway Sideway ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนมากจะเป็นแท่งสลับ แท่งเขียว แท่งแดง แท่งเขียว แท่งแดงประมาณนี้นะครับ หรือประมาณว่าวิ่งอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ตรงนี้ผมก็เลยแก้ไม้เข้าไปตรงนี้นะครับ เพราะมองว่ามันน่าจะเป็น sideway ละ ตอนนี้ก็น่าจะ win นะครับ ไม้นี้ ตรงนี้ผมลืมทบไม้ไปเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ค่อยแก้ใหม่ครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ที่2นะครับ ไม้ที่2เนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ยมันน่าจะลงมาต่อละ เพราะว่าสังเกตเส้น SMA5 เนี่ยกำลังจะโค้งลงมาต่อ แล้วก็สังเกตอีกอย่างนึงคือแท่งแดงเนี่ยจะมากกว่าแท่งเขียว ดูบริเวณซ้ายมือครับ ชัดเจนเลย ซึ่งถ้าในคอร์สเรียนผมเนี่ยก็จะเรียกว่าโมเมนตัมขาลงเนาะ โอเค ตอนนี้ก็รอครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ในคลิปของ YouTube เนี่ยผมก็ลงมาเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น SMA5 หรือ MSR ของ Quadcopter เนาะ ก็เพียบเลย ก่อนเข้าคือต้องรอย่อทุกครั้งนะครับ อย่างเช่นเราจะกดลงเนี่ย เราก็ต้องรอกราฟแบบย่อขึ้นไปนิดนึง แล้วก็กดลงมา เหมือนกับการ reject ขึ้นไปครับ เหมือนกับการที่มันแบบ ย่อรับ แล้วก็กระโดด เหมือนเวลาเรากระโดดนะครับ เราจะรอย่อก่อน แล้วเราก็กระโดดขึ้นไป ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่3นะครับ ผมก็จะกดขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ผมมองว่าเป็นโมเมนตัมของขาขึ้น แท่งเขียวเต็มขนาดนี้เนี่ย ที่จริงมันจะมีโอกาสพักตัวลงมาเป็นแท่งแดงนะครับ แต่ที่ผมกล้ากดขึ้นไปต่อเนี่ย เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นโมเมนตัมขาขึ้น แล้วก็เทรนขึ้นด้วยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ แท่งตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่ชำนาญจริงหรืออาจจะ ยังไงไม่กล้าจริงนะครับ ก็อาจจะต้องรอไปก่อน รอย่อตัวสักหนึ่งแท่ง ให้มันใกล้เส้นที่สุด แล้วก็ค่อยซื้อนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะพักตัวก็ได้นะครับ หรือมีโอกาสที่จะไปต่อก็ได้นะครับ พอตรงนี้ก็เส้นขึ้นตามมาเลยนะครับผม โอเค ไม้นี้ก็น่าจะวินนะครับ จริงๆแล้วผมลืมเอารูปบรรยากาศมาให้ดูนะว่าบรรยากาศในการ Signal เนี่ยในกลุ่ม Signal เป็นยังไงนะครับแต่ถ้าอยากดูจริงๆเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูอีก2คลิปย้อนหลังนะครับนับไปเลยคลิปของโค้ชคอปเตอร์1คลิปคลิปของผมอีกนะครับย้อนกลับไป2คลิปก็จะเจอนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจจะเรียนเทรด binary option เนี่ยก็สามารถทักเพจ Number9Option มาได้เลยหรือจะเป็น Line Official ก็ได้นะครับทักมาปุ๊บก็พิมพ์มาได้เลยครับว่าสนใจเรียนฟรีนะครับก็มีเงื่อนไขอะไรก็สามารถไปดูได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ